มื้อนี้จะไปเอาผักตบชวากันค่ะ
พี่พ่วงครับ อันผักตบนี่เราเอาไปใช้ประโยชน์อหย่างไรครับผักตบแห้งที่เราเก็บไป
อ๋อเราสิเอาไป กองไว้แม่นบ่ค่ะ แล้วก็สิสับผสมกับแกลบดำเพื่อสิไว้ถ้าเพาะ กล้าเบี้ยไม้เราค่ะ กล้าเบี้ยไม้ไว้ท่าปลูกในศูนย์
มาเอาผักตบเนาะค่ะ ที่เขาเจ้ากู้ขึ้นจากหนองฮีเนาะค่ะ ค่ะ
เป็นผักตบแห้งค่ะ เราจะเอาไปผสมกับแกลบดำเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยไว้ปลูกต้นไม้ค่ะ
มีผักมัดครับ แล้วก็มีผักตก ผักตี
ขอร้อง
แล้วก็มีผักตบ
ดูประจำเลย ใบเนียมหมู่นี่ มือแห้งอันมือแห้ง
อย่าให้จ้า เอาแม่
โอ้โอ้
ให้แล้ว ระวังมันล่ามเด้อได้ตัดแขนนะแมันบ่ไอ้พ่วงตอตอดเขาซาอันบ้านขามตอนนั้นว่าเตะตัดแขนแมันบ่ แมันบ่
นี่
<laughs>